ก็สวัสดีครับทุกคน ครับ มื้อนี้มีโอกาสนะครับ ได้เข้ามาที่ละทางในเมือง มาธุระปะปังแล้วครับ แต่ช่วงนี้ก็ว่าง เลยมีโอกาสได้มาถ่ายนะครับ ที่ถ่ายคลิปในป่านี่ละ เหลืออยู่นี่ดอนหนึ่งนะครับ บ่มีบ้านคน เขาเจ้าปล่อยเป็นป่าไป แต่นกหลายๆ นะครับ บินสวดๆ อยู่ หาถ่ายเอานกจักคราวนะครับ โอ้เที่ยงพอดีหากินข้าวกัน กินข้าวจ่อยๆแล้ว เนี่ยเลาะมาทางวิกเสียหากินข้าวทางพี่ละ มีแนวกินบ่
เป็นความปากหมาใช่ไหม
โอ้แสงสะท้อนขนาดเลย ครับที่หลังจากที่เฮากินข้าวอิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเห็น สวนนะครับสวนดอกโป๊ยเซียนนะครับ เลี้ยงสลายอยู่นี่นะครับ หลังจากนี้ไปนะครับก็สิพาชมสวนดอกโป๊ยเซียนงามๆอยู่นี่นะครับไปจนจบคลิป นะครับอย่าลืมเบิ่งให้จบเด้อทุกคนนะครับเบิ่งดอกโป๊ยเซียนงามๆนะครับ